ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark3 Channel นะครับมาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark3 Channel กันนะครับ เช่นเดิมนะครับวันนี้ก็เป็นประจำทุกวันที่เราจะเจอกันนะครับกับรายการรุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันนะวันนี้ก็ประจำวันที่ 5 มกราคมนั่นเอง เพื่อนๆเป็นไงกันบ้างครับตลาดเซ็ตบวกแบบกระหน่ำเลยเนาะทำให้ช่วงนี้เป็นการ take profit นะครับแล้วก็ run trend ของหลายๆคน ถามว่าทำไมหุ้นมันถึง บวกขึ้นมาได้เยอะขนาดนี้ส่วนแรกครับก็จะเป็นในส่วนของข่าวพวก การเดินเรือถูกไหม ช่วงนี้ประเทศมันไม่ได้ถูกล็อกดาวน์นะครับการขนส่งต่างๆนะครับค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้น หลายๆอย่างมันเป็นปัจจัยครับอานิสงส์แบบหลักๆเลยให้กลุ่มพวกเดินเรือทั้งหมด มีการปรับตัวขึ้นสูง อันที่2ครับก็จะเป็นในส่วนของเฟดนะครับที่เขาประกาศล็อก คงที่ตัว QE ทั้งปีนะครับมันทำให้กลุ่มแบงก์ มันก็ปรับตัวขึ้นเช่นเดียวกัน นะครับอันที่3หลายกลุ่มนะครับก็ อาจจะได้อานิสงส์ไม่โดดเด่นนะครับแต่ถ้าสู้ไม่ได้เนี่ย ในกลุ่มที่3นะครับก็จะเป็นในกลุ่มของ ICT นะกลุ่มนี้ก็ มันเป็นกลุ่มที่ต้องพูดว่าแข็งแกร่งและกัน ส่วนหนึ่งนะครับม้ามองว่าต่อให้มีผลกระทบมากมากแค่ไหนนะครับกลุ่ม ICT เนี่ยจะเป็นกลุ่มหนึ่งที่ ราคาของเขาเนี่ย จะค่อนข้างที่จะ ปรับตัวไม่หวือหวาเหมือนกลุ่มอื่นนะ เพื่อนๆก็ลองสังเกตดูเนาะพวกไม่ว่าจะเป็น Advanced DTAC 2 หรือไม่จะเป็นไทยคมนะครับALT พวกเนี้ยหรือว่าตระกูล I นะครับ ITEL iLink I โอ้ยตระกูล I ลองไปดูมีเยอะมากนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นแล้วเนาะว่าข่าวช่วงนี้ มันจะไปทิศทางไหนนะครับทีนี้เรามาดูกันหน่อยว่าตลาดเซ็ตวันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับในส่วนของตลาดเซ็ตวันนี้นะครับ ถือว่าปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างที่จะ ใช้ได้นะครับลักษณะประมาณนี้เนาะก็ ขึ้นไปยืนอยู่ที่ 1,676 นะครับบวกไปถึง 6.5 จุดเนาะ หลักๆเลยนะครับก็จะเป็นต่างประเทศนะครับเข้าซื้อถึง 3,000 ล้านนะครับแล้วก็ในประเทศก็ยังขายนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมในประเทศถึงขายเนาะ สถาบันยังขายต่อเนื่องครับ เหตุผลนะครับที่สถาบันยังขายต่อเนื่องเพราะว่าช่วงนี้กลุ่มสถาบันเขาเริ่ม เก็บพอร์ตต่างประเทศมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นเขาเลยต้อง ถอนเงินออกมาก่อนเพื่อที่จะไปลงนะครับกับหุ้นต่างประเทศ เช่นเดิมครับ small cap ยังเป็นตัวชูโรงนะครับทำให้บวกอัพขึ้นมาถึง 20 จุดเลยทีเดียว ทีนี้เดี๋ยวเราไปลองดูกันหน่อยว่า หุ้นที่ติดสแกนนะครับของเรามาเนี่ยมีตัวไหนกันบ้างเนาะ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นหุ้นของเมื่อวานก่อนนะครับตัวแรกจะเป็นตัวของ BM นะครับBM เมื่อวานบอกไว้อะไรครับบอกว่าอยากให้ BM เนี่ยมายืนที่ตรงนี้ถูกไหม 4.6 แต่ว่าแนวรับเนี่ยจะอยู่ที่ 4.4 นะใครที่ได้รับไปเนี่ยก็ยินดีด้วยนะครับแล้วก็เตรียม Take Profit ได้เลยที่ 4.7 เนาะช่วงนี้เราอาจจะต้อง run trend กันเยอะๆหน่อยนะเพราะว่า ถ้าถืออาจจะไม่ค่อยคุ้มแต่สำหรับตัว BM นี้น่าสนใจแล้วนะครับเพื่อนๆลองดูได้เลย ตัวต่อมาครับตัว ASP นะครับหรือตัว เอเชียพัทโอ้ยติดอยู่ในปากนี่แหละ ตัวเอเชียพัทอย่างที่มาร์คบอกเนาะว่ากรอบเอเชียพัทเนี่ยทรงเนี้ย เพื่อนๆจะเห็นเนี่ยมันเริ่มตีกรอบแคบเข้าเรื่อยๆแคบเข้าเรื่อยๆแล้ว นะครับมาร์คมองว่าเอ้ยแบบเนี้ย ไม่รู้นะแต่มองว่าเป็นโอกาส นะครับบวกกับ กลุ่มโบรกเกอร์วันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นฟินแนนเซียเอ่ยนะครับทินิตี้เอ่ยเนี่ยปรับตัวขึ้นตัวละ 10% นะดังนั้นตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเพื่อนๆก็ลองดูนะครับแนวรับนะครับมาร์คมองว่านะครับแนวรับอยู่ที่ 3.5 ตรงนี้ นี่นะครับ 3.52 นะครับแนวรับส่วน stop loss 3.42 เนาะส่วนแนวต้านเดี๋ยวเราไป run trend กันที่ 3.74 นะครับ ตัวต่อมาชัยโย ย่อแล้วโอเคถ้าย่อแบบนี้สวยครับย่อแบบนี้ค่อย เรามาวางแผนการเล่นกันเถอะนะครับ โอเค เหตุผลที่บอกว่าชัยโยย่อสวยนะครับเพราะว่า1คือ ใกล้วันปันผลแล้วแต่ว่า ยังย่อไม่แรงเนาะ แสดงว่าเดี๋ยววันปันผลเนี่ยน่าจะมีการขยับลงมาตรงประมาณแท่งนี้เลยดังนั้น เดี๋ยวเราจะมารอรับกันที่ตรงนี้ครับเพื่อนๆรอรับกันที่ 13.6 นะครับเป็นแนวรับที่มาร์กรอนะครับอาจจะเข้า favorite แล้วก็รอประมาณ วันที่7เนาะก็คืออาทิตย์หน้านั่นแหละ เดี๋ยวเขาน่าจะมีการปรับตัวลงสำหรับตัวชัยโย ส่วนแนวต้านนะครับมาร์กมองว่า15 บาทนะสำหรับตัวชัยโยนะ ตัวถัดมานะครับตัว CGH ตัวนี้ทะลุเรียบร้อยนะครับ ถ้าแบบนี้ ถือว่ากลับตัวได้ค่อนข้างแบบโคตรสวย แบบเรียกว่าโคตรสวยเลยแหละ น่าจะไม่มีนะ ถ้าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู วิธีการเล่นนะครับสำหรับตัวนี้ตอนแรกเข้าใจว่าเขาจะย่อนะครับเขาไม่ย่อเนาะเพราะว่าจุดพลุเรียก คนก็เข้ามาสนใจทีนี้แนวรับนะครับมาร์คให้ไว้ที่ตรงนี้เลยเราจะเล่นกันอย่างนี้เดี๋ยวเขาเชื่อว่าเขาจะย่อครับ น่าจะลงมาที่ประมาณ 1.6 เนาะตรงนี้จะเป็นแนวรับนะครับ stop loss ปิด gap แท่งนี้นะครับถ้าหลุดแท่งนี้ปล่อยทันทีเนาะก็คือ 1.55 นะครับแล้วก็แนวต้าน 1.80 ครับ เดี๋ยวรอมันย่อก่อนเนาะ EPG นะครับตัวนี้ยังไปต่อนะมามองว่าเดี๋ยวเราไป take profit กันที่13 บาทนะครับแนวรับเช่นเดิมครับ แนวรับ อยากให้ต่ำกว่า 1 10 10.8 เนาะแต่ว่าคิดว่าไม่ถึงแล้วนะครับดังนั้นขยับเลยครับ 11.9 นะครับสำหรับคนที่อยากจะมาเล่นรอบกับตัว EPG เนาะ ก็ลองดูครับยังน่าสนใจนะ ตัวนี้แหละที่บอกนะครับตัว GFPT เนาะก็คือเป็นตัวที่ได้อานิสงส์ ในพวกไก่ไข่ต่างๆจริงๆมีหลายตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น TFM TFG โอ้เยอะมากเลยอาเซียนพวกนี้ได้อานิสงส์หมดเลยนะครับแต่ตัวนี้เรียกว่าย่อได้สวยไม่หลุดโลตรงนี้ที่เราตั้งไว้เนาะแต่แนวรับยังให้ที่เดิมครับ 13.3 จริงๆถ้าเปิดมาก็รับไปแล้วนะแต่วันนี้คือไปเข้า ASP แล้วนะครับก็เลยอาจจะ ไม่ได้เข้าตัวนี้แต่ก็ยังเฝ้าอยู่นะแอบดูเธออยู่ห่างๆนะครับ ตัว iLink ครับ น่าจะไปต่อจริงด้วย iLink ก็ใกล้แนวต้านแล้วครับ 8.5 นะสำหรับแนวต้านถ้าไม่ย่อก็ สำหรับมาร์กนะครับ ถ้าไม่ย่อมาร์กก็อาจจะยังไม่เล่นเนาะ โอ้แต่มันกลับตัวซะสวยใช่ ขอติดดาวไว้หน่อยแล้วกันเดี๋ยวจะลองไว้เฝ้าดูนะครับแนวรับยกเลยครับ 8.15 นะครับ ITEL น่าจะไปต่อโอเคตัวนี้ไปต่อแล้วนะครับก็ขออนุญาตผ่านไว้ก่อนเนาะเพราะว่า ITEL มันขึ้นไปได้ไกลเกิน นะครับ กลับตัวจริงไหม มันยังอยู่ในกรอบ sideway ถ้ากลับตัวจริงคือต้องหลุด9 9 8ต้องหลุดเส้นนี้6 บาทนะครับถ้าหลุดตรงนี้ก็ ค่อยไปว่าเราค่อยมาวางแผนคล้ายๆตัวชัยโยเนาะ โซนิกนะครับยังไปต่อเปิดกระโดดแบบนี้แหละ นี่แหละสวยนะครับสำหรับตัวโซนิกเนาะ โอเค แนวรับโซนิกนะครับมาขอยกเลยนะ โซนิกแบบนี้จะเล่นง่ายหน่อยนะครับ จริงๆโซนิกเนี่ยมาร์กตั้งแล้วแต่ว่ามันไม่ match เนาะ มันกระโดดขึ้นไปก่อนนะครับ ก็คือแนวรับนะครับอยู่ที่5บาทเนาะ stop loss อยู่ที่ 4.92 แนวต้านอยู่ที่ 5.3 ครับ โอเคตัวต่อมา SVOA นะครับตัว SVOA เนี่ยก็3บาทนะครับยังให้ที่เดิมเนาะแนวรับ วันนี้ก็ย่อใช้ได้เลยนะครับพร้อมแล้วแหละ น่าจะกลับตัวแล้ว ชัดเจนนะครับเตรียมทะยานนะสำหรับ SVOA นะ ตัวต่อมาครับ TPIPL นะครับ TPIPL เนี่ยตัวนี้ก็กลับตัวชัดเจนครับแล้วก็เลือกมุมมองแล้วว่า เขาจะกลับตัวในคลื่นนี้นะครับแนวรับยังให้ที่เดิมนะครับ 1.74 นะส่วน stop loss mark ยกเลยถ้าแบบนี้นะครับไม่เอา safe แล้วเพราะว่ากลับตัวไม่แรง นะครับก็คือ 1.71 เนาะแล้วก็แนวต้านมองไกลครับ 1.87 ครับผม หุ้นที่ติดสแกนวันนี้นะครับตัวแรก BM นะครับบอกไปแล้วเนาะ จะให้ดูนะครับว่างบ BM เนี่ย ยังไม่มีติดลบนะ4 quarter ที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าผ่านนะครับสำหรับตัวนี้ แนวรับแนวต้านยังให้ที่เดิมนะ เอาตัวนี้ออกเนาะแล้วก็แนวรับอยู่ที่ 4.44 ครับ stop loss อยู่ที่ 4.3 แนวต้านให้ไว้ที่ 4.7 และคิดว่าน่าจะไปถึงนะครับ ตัวต่อมานะครับ AMC ตัวนี้เป็นขาลง นะครับ เหตุผลที่เลือกมาสำหรับตัวนี้นะครับ พอดีหุ้นเนี่ยเราอาจจะมีคะกันบ้างสลับกันบ้างเนาะแต่ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ จะให้ดูงบนะครับงบก็ไม่ได้ติดลบอะไรเนาะแต่เหตุผลที่เขาลงมาขนาดนี้ส่วนหนึ่งเพราะว่าราคาของเขาอะขึ้นไปได้สูงแล้วนะครับสุดท้ายก็กลับลงมาพักฐานและมาบอกว่าตรงนี้มันเป็นการพักฐานที่ค่อนข้างใช้ได้นะ ดังนั้น สัญญาณมันก็มีการบ่งบอกขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ก็เลยคิดว่า อยากจะลองเฝ้าดูนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ แต่กลุ่มเหล็กต้องพูดว่ายังไม่มาเร็วๆนี้นะ แต่แค่ มาอยากลองเล่นรันเทนสัก2เด้งนะครับ ก็คือแนวรับ นะมาจะมารับที่ประมาณ 4.94 เนาะ stop loss 4.8 นะครับแล้วก็แนวต้านอยู่ 5.3 หน้าต้านถัดไปอยู่ที่ 5.8 เนาะ ตัวถัดมานะครับก็จะเป็นตัว INSET นั่นเองนะตัว INSET เนี่ย ดูงบนะครับ งบ4 quarter ยังไม่ติดลบเลยนะครับก็ถือว่าใช้ได้เนาะบวกกับ pattern ตรงนี้ก็ทรงคล้ายๆกับตัว AMC มีการสะสมกำลังพักตัวอยู่ใน low นะครับพร้อมที่จะเด้ง นะครับพร้อมที่จะดีดเด้งนะก็เลยมองว่าน่าหยิบมาชมเหลือเกินนะครับ ถ้างั้นแนวรับอยู่ที่ 6.25 ครับ stop loss 5.75 แนวต้านอยู่ที่ เอาต้านแรกก่อนนะ ต้านแรกอยู่ที่ 7 บาทนะครับต้านถัดไปมองไกลเลยนะครับก็คือ 7.65 เนาะ แต่ถามว่าตัวไหนน่าสนใจกันก็จะเป็นตัว AMC นะครับตัวต่อมานะครับตัว AQUA ตัวนี้เป็น sideway ครับแต่เป็น sideway ที่กลับตัวในคลื่นย่อยดังนั้นก็เลยติดสแกนมานั่นเองบวกกับ volume วันนี้เรียกว่าพลิกจัดๆพลิกจัดๆนะครับ หุ้นต่ำบาทถามว่าตัวนี้ น่าสนใจไหมก็ถือว่าใช้ได้นะครับเพราะว่าให้ดูงบนะครับเขาเคยติดลบ นะครับติดลบถึง200ล้านเลยนะครับช่วงแบบโควิดเนาะแต่ตอนนี้มันเริ่มมีรายได้กลับเข้ามานะแต่ถือว่ายังไม่ฟื้น นะครับมาก็เลยมองว่าถ้าเป็นแบบนี้นะครับมันก็น่าสนใจนะครับเพราะว่ามันเป็น sideway มาสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็เป็นการกลับตัวในคลื่นย่อยด้วยเบรกขึ้นมาอย่างเงี้ย แต่ถ้าแบบ เปิดทะลุ 0.62 ขึ้นไปเนี่ยถือว่าแจ่มว้าวสำหรับตัวนี้ถือว่าแจ่มว้าวเลย นะครับแต่แนวรับอาจจะลงมาหน่อยนะครับ 5.75 เอ้ย 0.57 เนาะ แล้วก็ stop loss อยู่ที่ 0.54 นะครับแล้วก็แนวต้านอยู่ที่ 0.7 ต้านถัดไปก็บาท1นะครับ ITEL ITEL ตัวนี้มันก็ใกล้แนวต้านแล้วนะครับแต่ว่าพอมันติดสแกนมาอย่างนี้เราก็ต้องวางแผนถูกไหม เมื่อกี้เพิ่งบอกไปว่า อาจจะขอผ่านก่อนเนาะ ก็หลักๆเลยสำหรับตัว ITEL นะม้ามองว่าอยากให้ย่อนะครับลงมาแบบ ที่แนวเนี้ย 5.1 เป็นแนวที่แบบค่อนข้างโอเคเนาะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ถ้าเลย6บาทไปเนี่ยแล้วเราค่อยไปวางแผนกันใหม่ทีหนึ่งนะครับ แต่ใครอยากจะเข้าก็ลองดูได้เนาะสำหรับตัวนี้ลองไปวางแผนกันดูนะเพราะว่างบ ตัว ITEL ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ ยังไม่ติดลบเหมือนกันนะครับ โอเค ตัวต่อมา JWD ตัวนี้ โอ้โหพักตัวได้แบบ คือจะเป็นโดจิก็ไม่เป็นนะ10 โมงขอดูก่อนนะครับ อ่ะ เพิ่งคืนตอนเย็นนะครับเรียกว่าเพิ่งคืนตอนเย็น ถ้างั้นทรงของตัว JWD ตัวนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ แต่มาร์กอะมองรวบแท่งนะเวลามาร์กมองมาร์กจะมองรวบแท่ง โอเค JWD นะครับแนวรับอยู่ที่22 บาทครับ Stop Loss 20 บาทแล้วก็แนวต้าน25 บาทถือว่าเล่นง่ายตัวนี้ลองเอาไปเฝ้าดูน่าสนใจครับตัว MGT ตัวนี้เป็นหุ้น นี่ถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับก็จะเป็นหุ้นการบ้านรายสัปดาห์ของเรานั่นเองนะ ตัวนี้ใครได้ไปนะครับตั้งแต่วันที่เราวางแผนนะครับ ก็ถือว่ายินดีด้วย นะครับบอกเลยว่าพลิกจัดๆนะพลิกจัดๆเลยดูดิขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์นะครับประมาณ 30% ไม่เยอะหรอกครับ ถ้าแบบนี้นะครับเขาก็มายืนในกรอบ2แล้วเรียบร้อยแต่ว่ายังพักฐานได้ไม่ชัดแล้วก็ไม่แข็งแกร่งเนาะ ดังนั้นในมุมมองของม้านะครับตัวนี้ม้ามองว่าถ้าไม่ย่อลงมาใกล้ๆแนวรับเนี่ยเดี๋ยวไอ้ตัวต่ำ2เนี่ยจะเป็นแนวรับเราแล้วนะ5บาทเนี่ยจะเป็นแนวรับเราแล้วให้ย่อลงมากว่านี้หน่อยแล้วค่อยขยับตัวต่อเนาะ สำหรับตัว MGT นะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นตัว ONE นะครับเพื่อนๆน่าจะรู้จักดีนะครับสำหรับตัวนี้ ก็เป็นช่องวันนั่นเองนะช่องวันเนี่ยกลับตัวแล้วครับ ตัวนี้น่าสนใจนะครับแนวรับนะครับม้ามองว่าจุดนี้นะครับ เป็นแนวรับได้เลย ที่ 10.8 ครับ Stop Loss 10.6 อุ้ยใกล้จังนะครับแล้วก็แนวต้านอยู่ที่ 11.7 นะครับตัวนี้เล่นสั้นได้เลย นะครับแต่ถ้ารันเทนยาวๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะเนาะเพราะว่า PE เด้งไปที่ 60-70 แล้วอ่ะมันอาจจะไกลไปนิดนึงนะครับ ตัวต่อมาครับตัว IVL ตัวนี้ได้อานิสงส์เต็มๆนะครับของปีนี้น่าจะทั้งปีด้วยสำหรับตัวนี้เพราะว่า1คือ เนื่องจาก มันมี พวกเคมีหรือว่าสารเคมีต่างๆแอลกอฮอล์ต่างๆที่เขานำออกไปขายครับ มันมี มันมียอด การเหมือนออเดอร์ที่เยอะแล้วก็ค้างอยู่ในปีที่แล้วนะครับ บวกกับพอทบมาในปีนี้มันก็เลยได้อานิสงส์เต็มๆนะครับสำหรับตัว IVL เนาะ มันก็เลยทำให้ตัว IVL เนี่ยเด้งขึ้นไปค่อนข้างแรงนะมามองว่าจริงๆตัวนี้น่าสนใจ แต่ว่าจะไม่ได้อยู่ในการบ้านรายสัปดาห์ของเรานะครับเสียดายนิดนึง แต่ใกล้แนวต้านแล้วครับ 4.6 นะในมุมมองม้ามองว่า แนวรับนะครับขอขยับเลยนะก็ ทุกอย่างต้องขยับครับถ้าแบบนี้ เฮ้ยเบรกปะเนี่ย อ๋อยัง แนวต้านนะครับอยู่ที่ 46.5 46.25 เนาะแนวรับอยู่ที่ 44.5 stop loss อยู่ที่ 43.25 ตัวนี้ก็น่าสนใจแต่ใกล้แนวต้านไปหน่อยเนาะ ตัวต่อมา TU กลับตัวหรือยัง TU เนี่ย ยังไม่กลับตัวนะครับ แต่ใกล้แล้ว น่ารักน่าลุ้นเหลือเกินสำหรับตัว TU นะครับ ตัวนี้ราคาที่แบบ ถ้าเพื่อนๆได้ราคาเนี้ย บอกเลยว่า safe นะครับ 19.7 นะราคานี้ safe มากใครได้ไปนี่โคตรโชคดี นะครับ แล้วก็แนวต้านนะอยู่ที่ 21.3 stop loss อยู่ที่ 19.2 นะครับเพราะว่าถ้าหลุด 19.2 ไปเจอกันข้างล่างเลยที่ 17.4 เนาะ ก็มีประมาณนี้นะครับให้ดูงบนิดนึงตัว TU ยังเป็นพันล้านนะครับไม่ติดลบเลยสักงวด เนาะ ปันผลดูซิ 0.45 กับหุ้น 20 บาทเพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันเนาะก็ประมาณ 3% นะครับก็ไม่ได้เยอะไม่ได้น้อย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอรุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันนะประจำวันที่ 5 นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะได้หุ้นการบ้านเนี่ยไปลองดู เลือกตัวที่ใช่เลือกตัวที่ชอบ แล้วก็ศึกษาอีกนิดหน่อยนะครับก็เพื่อนๆก็จะได้หุ้นไปลองเล่นแล้วก็รันเทรนกันต่อนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่อาจจะ ทุกคนอาจจะ happy นะครับแล้วก็มีความสุขกับการเทรดในตลาดหุ้นนะมาก็เป็นคนหนึ่งเช่นเดียวกันเนาะเพราะว่าไม่คิดเลยว่าเปิดปีมานะครับพอร์ตจะแบบ ตอนนี้ก็ขึ้นไป 2-3% แล้วอ่ะ นะครับก็เลยรู้สึก ประสบความสำเร็จนะครับในตัวที่ถืออยู่นะมองว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Mark3 Channel ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการลงทุนนะครับ สวัสดีครับ